ทำไมตาตุ่มดำขนาดนี้
เดี๋ยวมาแถลงการมีคนบอกว่า MadamPam เนี่ยเป็นคนสวยสวยทั้งหน้าสวยทั้งตัวสวยทั้งใจสวยทั้งร่างกายแต่ทำไมตาตุ่มดำจังดังนั้นวันนี้เลยพาคุณวิทย์มาทำฟันค่ะเกี่ยวอะไรกับตาตุ่มไหมไม่เกี่ยวค่ะไม่อยากจะให้สวยทั้งตัวใครอยากมีตำหนินิดนึงบางทีเดี๋ยวคนจำไม่ได้อะถ้าเกิดว่า MadamPam แบบว่าประสบอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่ให้ดูตาตุ่มค่ะถ้าตาตุ่มดำนั่นคือ MadamPam นะคะเอาไว้ให้กระเทยทักเอาไว้ให้ชะนีทักตาตุ่มดำไม่เป็นไรค่ะแต่ฟันคุณวิทย์ล่ะคะอุ้ยเหลืองเชียข้างล่าง <laughs> ฟันบนขาวฟันล่างเหลืองสวัสดีค่ะพี่หมอก๊อฟ
สวัสดีครับ
อ๋อไม่ต้องพูดก็ได้ค่ะรู้ว่าพี่หมอก๊อฟเหนื่อยเป็นวีเนียร์ที่เป็นเซรามิกส่วนฟันล่างพี่หมอคะเหลืองไหมคะโอเคค่ะเหลืองค่ะพี่หมอคะแล้วโอเคไหมคะฟันบนนะคะที่ทำออกไปอ๋อโอเคค่ะเคี้ยวทุกอย่างอะค่ะก็เคี้ยวฮะ
เมียจ๋า
โอ้ย
รำคาญ
ก็พี่หมอก็เหนื่อยไงกูพูดแทนเราก็จะมาเคลียร์ช่องปากด้านล่างของคุณวิทย์นะคะในการทำวีเนียร์ด้านบนเนี่ยสวยเป๊ะมากคือแพมแบบว่าเห็นแล้วแบบเฮ้ยอยากทำใหม่เลยอะอยากสวยบ้างตอนนี้ไปที่ไหนคนก็ทักว่าสวยแล้วแต่ถ้าสวยอีกเดี๋ยวก็คุณวิทย์หึงอะค่ะเราดูนะคะจากฟันเนี่ยคือเป๊ะแล้วเหมือนจริงมากมึงจะถอยทำไม
มันถ่าย close up แล้วเดี๋ยวมันเบลอ
ดูฟันล่างนะคะซึ่งดูเหมือนเขี้ยวหมาเลยไม่ได้ติดถาวร
แล้วจะพูดถึงไหน cut ได้แล้วหมอก็จะทำ
ไม่กูจะบอกว่าถ้ามันหลุดอีกกูจะใช้ตีนแงะค่ะและตอนนี้นะคะเป็นการเคลียร์ช่องปากติดทนติดไม่ทนเนี่ยอยู่ที่มือหมอแล้วถ้าทำฟันเนี่ยระหว่างคอมโพสิตกับเซรามิกอันไหนมันจะคงทนถาวรมากกว่ากันตอบนะคะก็คือเซรามิกค่ะเทียบง่ายๆการทำเล็บนะคะอู้ตายแล้วมือเหี่ยวจังเลยมือเหมือนยายวรนาถเลย <laughs> ถ้าเกิดว่าเหมือนกับเราติดเล็บปลอมเนี่ยไม่สนิทมันก็เหมือนวีเนียร์เช่นเดียวกันมันก็จะทำให้เราเกิดเชื้อราด้านในได้เน่าแล้วก็มีปัญหาได้ฟันก็เช่นเดียวกันค่ะต้องติดให้สนิทตอนนี้นะคะจะอยู่ในขั้นตอนของการกรอฟันนะคะมันต้องสู้ค่ะถึงมันร้องมันก็ต้องเงียบค่ะคุณพยาบาลคะไม่ทราบว่าเมื่อคุณพยาบาลเห็น MadamPam คุณพยาบาลรู้สึกว่าสวยไหมคะ สวยไหมคะตอบให้ตรงคำถามค่ะ
สวยค่ะ
สวยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอ้าเป็นไร
รออยู่
ไปเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่
ทำไมเร็วจังอ่ะ
จ้า
หลับไปตื่นนึงพอดีเลย <laughs> อยากเห็นฟันคุณวิทย์ละเอาฟันทำไมเธอขาวกว่าฉันน่ะ
ตอนนี้นี่ฟันล่างยังไม่ใช่ฟันจริงนะ
ไหนดูสิโอ้ยสมจริงสมจังมากไม่เหลืองเหมือนเมื่อก่อนแล้วอันนี้ mock up ใช่ไหม
ใช่หนึ่ง
ทายซิว่าคุณวิทย์กลับบ้านแล้วจะเคี้ยวอะไรแตกขอขอบคุณนะคะ The One Dental Studio ด้วยค่ะสาขาอ่อนนุชมาได้เลยนะคะมา
แล้วสาขาอื่นล่ะ
สาขาอื่นช่างหัวมันค่ะ ขอบคุณคุณหมอก๊อฟและทีมงานด้วยนะคะที่สนับสนุนทำให้คุณวิทย์มีฟันที่ขาวและสวยและเป็นธรรมชาติค่ะถ้าใครอยากฟันสวยก็มาที่ The One Dental Studio ค่ะแต่ถ้าใครอยากจะหน้าตึงเหมือน MadamPam ก็ไปนัชยาคลินิกค่ะ